ก็โอเคครับทุกคนกับผมกำมาไทม์นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นรีวิว skin เป็นปืน XM8 นะครับผมก็ เป็น skin ที่ได้จากเขาเรียกอะไรนะไอออนเวลาผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง อยู่ไหนวะ นี่ skin ปืนผมก็จะน้อยๆหน่อยนี่ครับตัวนี้นะครับผม ก็ที่มันลดระยะจะบวก magazine นะผมคิดว่ามันไม่ช่วยครับบวก magazine มา ก็รู้เดี๋ยวไปเล่นๆดูครับผมเดี๋ยวจะไปยิงในโหมดฟรีๆแล้วผมเล่นโหมดอื่นไม่เป็นแล้ว ไปดู ก็เข้าสู่เกมกันนะครับทุกคนก็เสียงผมจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะผมเพิ่งตื่นเลยนะผมตื่นปุ๊บก็อัดเลย เชื่อ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนบอกว่าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนไม่ใช่สิก็บอกว่าขยันสิ บอกว่ามันดีดของมันดี ว่าข้างหน้าตัวนึง เอา ไม่มีใครเลย เอาคิดว่าเพื่อนนะพ่อ คิดว่าเพื่อน เรียบร้อย <laughs> เห็นชื่อวิ่งตามหลังมาไม่ เพราะคนคิดว่าเพื่อนอ่ะโอ้โหหมดกันไม่ได้ซื้อป่ะนี่ มา M60 ก็ได้วะ เดี๋ยวรอซื้อ XM8 ผมรอมีตังค์ ไม่น่าเลยเมื่อกี้พลาดสุดๆเลย ผมพลาดมากเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไรครับคนเรามีผิดพลาดกันได้ คนเราเล่นยังไงให้มันไม่ดาวบ้าเปล่า แต่ถ้าผิดพลาดบ่อยเกินมันก็ไม่คุยหรอก เอา ไม่เคยกูดาวบ่อยจังวะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ผมจุก จุกจุก จุก โอ้ โหตายทุกคนโอ้โหผมโดนลุมปะนี่ ทำไมมันแรกจากเอาโปรอะไรเนี่ยอะไรคน ไปลองยิงต้องบอก ยิงไม่โดนร้องโปรเลยมึง ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหลองมาเขาโปรเฉยเลย ล้ม ทุกคนผมยิงหัวโดน ก็พูด surprise motherfucker มาก ไม่มีไอ้วอลเลยเหรอ โอ้ผมลงไปผมตายเนี่ย หรือว่านี่ไง โอ้โห เชี่ยยิงกันอย่างคมเลยแต่ละตัว เรียบร้อย ผมแตกทุกคนผมสู้ไม่ได้เลย
Report ไอคนที่มันออกจากหอ
เพื่อนจะหัวร้อนเพื่อน
นี่โคตรโง่เลยเนี่ยมึงอย่าเล่นเลย
โอ้ยโหเพื่อนโอ้เพื่อนจะหัวร้อนเพื่อนจะหัวร้อนโอ้ทุกคนนะครับตัวนี้ครับเพื่อนไอ้ภูมิหัวร้อนแล้ว
กูรายงาน แจ้งเอ็มแมง ที่กูเป็นเอ็มสด
หัวร้อนแล้วไปดิ <laughs> มีคนหัวร้อน
ไม่ได้อยู่ไม่งานกูไม่มาคอมแบบ
มีคนหัวร้อนหัว กำลังลุกเป็นไฟด้วย
ไก่เลย ชีวิตแม่งสักทีเลยให้ดีกว่ามั้ง
เพื่อนหัวร้อนเพื่อนทุกคนครับเพื่อนหัวร้อนครับเพื่อนหัวร้อน
ตีกูมาเล่นแล้วชนะเหมือนเดิม
เฮ้ยไม่โดนหัวเลยอะ แค่มันยิงยากยังหัวเนี่ย
โอ้โหไม่
First blood.
คือเชื่อ
แล้ว
ว้าว ที่ตอนนี้พวกมันทำไมมาเนาะ ผมก็
ตาย
โอ้โห
สุดยอด
โอ้ชนะเฉยเลย
<laughs> ดูสกอร์ดิทุกคน
เรื่องครับเรื่องครับ
ขยะในทีมป่ะเนี่ย ว่ายิงผมโชว์ไก่ให้ชัด ยิงไม่โดนเลย ผมยิงหัวไม่ติดเลยนะทุกคน ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับเพราะผมเล่นปืนนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมเล่นไม่เก่งสักปืนอ่ะง่ายๆเลย แล้วสองเกม
เอาเหี้ย
ดาว
ไป
ยิงอ๋อ
เพื่อนไป
เพื่อนโดนเพื่อนโดน ล้ม โดน
เอามา
เอามัน เอามันเพื่อนเอามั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 นมันล้มแล้วมันล้มอยู่ ล้ม ล้ม
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะ
บวกเลยเพื่อนบวกเลย บวกเลยเพื่อนเราอยู่นี่
หลังมันตีทีมบุกแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย
สวยที่สวยเอาว่ะ เกมไปชัวร์ไป
เก็บสี่อะน้องๆก็ไม่อยากจะโม้เยอะ <laughs> มาทุกคนเก็บสี่อะทุกคนเมื่อกี้คือแบบ กูมีไฮไลท์แล้ว ล้มทุกคนโดนหัว180เมื่อกี้ ตาย
เพื่อนเราก็เรียนมาตีนะเพื่อน
ช่วยเพื่อนนี้
ไม่ใช่ไหม เจ็บเจ็บเจ็บแล้ว
ล้ม
สวยดันเลยดันเลย
เออ ผมมาตาย โอ้ยผมตายทุกคนทุกคนผมรอผมแตกผมแตกผมแตก ผมแตกทุกคนผมแตก โอ้ยตั้งไอ้วอ โอ้ชนะสุดยอดเพื่อน
ไหนเพื่อนมาดิ
ผมแตกทุกคน แม่งยิงไม่ได้คิวเลยเมื่อกี้ ยิงให้กูร้องเสียงหลงเลย เราใช้ XM อย่างเดียวนะครับทุกคนได้คนดี มา ไม่ใช่ลูกซองอ่ะแต่แบบ ไม่ไหวครับผม
เอาว่ะเป็นต้องพาแบกว่ะ
มาโอ้โหโคตรตึงเลย3-3มาตอนนี้ ตึงมาก วิ่งบ้านแอลบ่ ล้ม แล้วคนมันยิงลั่นช้ามากแล้วคนมันยิงตายยากมากเลย ตาย มันยิงลั่นแบบมันช้ามากเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ถนัดอ่ะง่ายๆเลย มา สองตัวลงตอนนี้ต้องชาร์จ แล้วชนะแล้วปะเนี่ย เอาชนะแล้ว โอ้ยชนะแล้ว เล่นเกมเดียวเพื่อนขังกู ก็สุดยอดเลยนะทุกคน skin ปืนโคตรสวย MVP อะครับ ไม่อยากจะโม้อีกแล้วอะก็คือ MVP ครับผมก็ทุกคน เป็น skin ปืนที่สวยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง ไม่หนึ่งเปิด ทุกคนสวัสดีครับเพื่อนยังเชิญมาอยากให้ผมเล่นด้วยครับแต่ผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว เปิดให้ดู skin ปืน ก็ไม่มีปัญญาเติมอะครับก็คือแบบต้องเล่น skin แจกอะเนี่ยครับ ก็ผมได้มา8 วันเนาะผมก็สวยนะ ไม่สวยนะไม่สวยเลยแหละเฮ้ยเพื่อน เนี่ยผมก็สวยเลยแหละทุกคน ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมทุกคนก็ เจอกัน bye bye see you.